เพื่อนครับ มาตรวจเช็คซ่อมนะครับ กล่องดิจิตอลครับเป็นของยี่ห้อ Family นะครับ ที ศูนย์ สาม ศูนย์ นะครับ ดี วี บี ที สอง นะครับนะครับ ก็ผ่านกสทชนะครับรุ่นนี้นะครับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ดูนะครับรุ่นนี้ผ่านอะแดปเตอร์นะครับสิบสองโวลต์นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ อาการก็คือไม่ติดไม่จ่ายไฟนะครับนั่นครับ นะผมก็จะลองกับอะแดปเตอร์ของ AJ นะครับพอดี นี่ครับลูกค้าไม่ได้ให้อะแดปเตอร์มานะครับ เดี๋ยวเรามาลองไฟกัน เสียบอะแดปเตอร์นะครับ อ่าเดี๋ยววัดไฟนิดนึงนะครับ มีไฟมาหรือเปล่าโอ้ยโทษทีครับ อ่า ไฟมาที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ เสียบไฟให้เพื่อนๆดูนะครับ โอ้มีไฟแลบนะครับเสียบแล้วมีไฟแลบตรง ตรงขั้วเสียบนะครับไม่มีไม่มีไฟออกมาครับตอนนี้ครับไม่มีไฟออกมานะครับปกติจะมีไฟสีเขียวๆตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ นะครับการไม่จ่ายไฟไม่ติดไม่ทำงานนั่นแหละครับ ของใครที่เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็มาดูครับว่าต้องแก้ไขอะไรนะครับทำ อะไรเปลี่ยนตรงไหนนะเพื่อนครับนะครับ ตัวนี้จะเป็นกิฟต์นะครับเพื่อนครับนะครับเขาจะเป็นกิฟต์ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนครับ เป็นกิฟต์ไม่มีน็อตนะ เพื่อนก็ใช้ไขควง แบนๆนะครับ ทิ่มไปจุดไหนก็ได้ครับ หาตำแหน่งนะครับตำแหน่งกิฟต์เราก็สุ่มสุ่มในที่นี้คือว่าส่วนมากกิฟต์มันจะไม่อยู่ตรงกลางครับเวลาเขาวางกิฟต์เขาก็จะ วางมุมนะหนึ่งสองนี้อันนี้คือสันนิษฐานนะครับก็จะวางในลักษณะนี้นะครับ ตัวกิฟต์นะครับ ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะทิ่มทิ่มตรงจุดนี้นะเพื่อนครับทิ่มเข้าไปเลยครับ นะครับเห็นไหมครับก็ออกนะฮะเห็นไหมครับคือเราสุ่มนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างครับส่วนมากก็จะไม่ทำกิฟตรงกลางนะครับ นะครับเพื่อนครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้เพื่อนครับอันนี้คือแกะสดๆนะครับไม่มีการเตรียมนะครับสำหรับช่างเอกนะครับก็จะ ได้มาก็ซ่อมตามคิวตามคิวนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ของใครจะส่งซ่อมก็เข้าไปที่คอมเมนต์นะครับเพื่อนครับ ส่งซ่อมงานอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับก็ ทักไลน์มาพูดคุยกันก่อนครับว่ามันมันคืออุปกรณ์อะไรนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีแล้วส่งมาบางท่านก็ส่งมาเลยนะ เจอ ไลน์เจออะไรผมเจอที่อยู่อะไรเงี้ยก็ส่งมาเลยครับส่งมา อย่างบางอย่างก็ไม่รู้เรื่องเลยครับมันคืออะไรนะครับ เป็นกิฟต์ แกะไปครับ นี่ครับพอแกะฝั่งนี้ได้เพราะฝั่งนี้ล็อกอยู่แล้วต้องเอามือกดไว้ครับ อ่ะนี่ก็เหมือนครับก็แกะฝาหลังออกมานะเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะเพื่อนครับนี่ครับ เพื่อนบางท่านก็อาจจะงงว่า โอ้โหทำไมมันไม่มี ไอ ซี อะไรที่มันจะ ดูเป็นหลักเลยนะครับว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรตรงไหนนะเพื่อนครับ นี่นะครับ วงจรตัวนี้ก็ มัน เรื่องของภาคจ่ายไฟมันอยู่ที่อะแดปเตอร์แล้วครับมันก็เลยเหลือแต่ ในส่วนของตัวแปลงสัญญาณภาพนะครับ ในฝั่งของขาออกนะครับแล้วก็เป็นลาย ของ input ของเรื่องของไฟนะเพื่อนครับ อ่ะเราเลือกเรา จะมาไล่เรื่องของ แรงดันไฟที่มันไหลมานะเพื่อนครับตรงจุดนี้นะเพื่อนครับไฟเข้ามาตรงจุดนี้นะครับเป็นสิบสองโวลต์นะครับ จะสังเกตว่ามี C คอมอยู่ตัวหนึ่งอันนี้เป็น C นะเพื่อนครับ ตรงนี้นะครับเล็กๆนี่ครับ ให้เพื่อนๆวัดนิดหนึ่งหรือไม่เราจะเช็คว่า มันช็อตลงกาวหรือเปล่านะครับก็ ง่ายมากนะครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยซ่อมเป็นของ AJ นะครับก็ ผ่านอะแดปเตอร์แบบนี้เหมือนกันนะก็พาซ่อมแบบง่ายๆนะเพื่อนครับ ตั้งไปที่ย่านวัดไดโอดนั่นเพื่อนครับนะครับ ย่านวัดไดโอดเพื่อนก็เอาสีดำนะครับจับที่กาวแบบนี้นะเพื่อนครับแล้วก็แตะไปที่ C นะเดี๋ยวผม ถนัดมือขวานะผมเอามือซ้ายจับที่กาวแบบนี้นะเพื่อนครับ ดูนะเพื่อนครับ มองเห็นไหมจับกาวตัวใหญ่นี้ก็ได้นะครับ เพื่อนจะได้มองเห็นนะนี่นะครับ แล้วก็จับไปที่ C กันเพื่อนครับ จับไปที่ C ไม่ขึ้นค่า ไม่ขึ้นค่าเลยนะเพื่อนครับอ่ะลองวัด C ตัวนี้ที่ว่าเสียยังไงหรือเปล่าครับ ลองวัดดูนะครับ นี่นะครับ สลับด้านนะครับ ต้องขึ้นนะครับ นี่ครับ C ใช้ได้ครับเพื่อนครับ C ใช้ได้ ไม่ร้องแสดงว่า ถ้าเกิดเราจับอย่างนี้นะถ้าเกิดมันร้องปี๊ดอย่างนี้ แสดงว่ามันช็อตลงกราวนั่นเพื่อนครับ อันนี้คือผมวัด ด้านนี้นั่นเพื่อนครับแต่เวลาเช็คเพื่อนต้องมาเช็คด้านนี้นะเพื่อนครับเช็คด้านนี้ สังเกตว่ามันขึ้นค่านะครับอย่างนี้คือไม่มันไม่ได้ช็อตลงกราวนะเพื่อนครับ แต่แล้วทำไมมันไม่ติดนะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวนี้ มองมานะครับอันนี้คือยังไม่ได้พูดถึงว่ามันเป็นอะไรนะครับ มองมามาเจอในเรื่องของตัว รับสัญญาณรีโมทเพื่อนเห็นไหมครับตัวรับสัญญาณของรีโมท มันขึ้นสนิมนะครับ โอ้ขึ้นสนิมเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะถอดเฉพาะบอร์ดออกมานะเพื่อนครับ เพื่อที่จะดูว่ามัน เกิดจากอะไรฮะด้านล่างนะครับว่ามีมีรอยไหม้รอยช็อตอะไรหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เพื่อนถอดออกมาเลยนะ เพราะว่าผมจะต้องวัดค่าเจ้าตัวของ ไอ อาร์ หรือว่าตัวรับสัญญาณ รีโมทด้วยครับว่ามันจะรับรีโมทได้ไหมเบื้องต้นมันน่าไม่น่าจะรับได้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันขึ้นสนิมหมดเลยนะครับตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำความสะอาดแล้ววัดขานิดนึงครับว่ามัน ว่ามันสัญญาณมันขาดหรือเปล่านะครับ อ่านี่กันมันครับก็ ถอดออกมาลักษณะนี้แล้วครับสังเกตว่าตรงนี้ขึ้นสนิมหมดเลยนะครับ นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่า เจ้าของที่ส่งมาซ่อมนี่คือ อยู่เขตสมุทรปราการนะครับก็ มันก็อาจจะมีเขาเรียกเรียกว่าอะไรมันใกล้ทะเลนะครับ ก็ลมทะเลนะครับ ลมทะเลมานะตัวนี้มัน body ของตัวสัญญาณรับรีโมทตัวนี้มันครอบด้วย เหมือน ไม่ใช่เหล็กครับเป็นเหมือนสังกะสีเป็นเหมือน โลหะที่มัน มันขึ้นสนิมได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยากำจัดสนิมครับมาล้างเจ้าตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับก็ใช้ น้ำยากำจัดสนิมตัวนี้ครับ ที่ร้านก็มีขายนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ เพื่อนช่างที่ ซ่อมงานและเจอบอร์ดที่มันแบบว่า ขึ้นสนิมเยอะๆครับใช้น้ำยาอะไรก็ไม่ออกครับต้องใช้ น้ำยากำจัดสนิมนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ อย่างนั้นมันจะไม่ออกเลยครับเพื่อนครับ ทา นะครับ ไม่ทำลาย แผงอิเล็กทรอนิกส์นะครับกำจัดสนิมอย่างเดียวนะครับ แป๊บเดียว นะครับ ดูสนิมนะครับ สนิมหลุดออกมาเต็มแปรงผมเลยนะครับ นะครับเริ่ม เห็นสภาพนะครับ นะครับ ถ้าเราใช้พวกทินเนอร์ทั่วอะไรธรรมดามันจะเป็นการทำความสะอาดธรรมดานะครับ อันนี้ ใช้ดี ใช้ในการซ่อมงานหรือว่าพวก เขาเรียกว่าอะไรพวกกำจัดคราบสนิมโครเมียมคราบแมลง พวกน้ำมันเครื่องพวกขี้เกลืออะไรต่างๆนะครับใช้ใช้ได้ดีนะครับผมก็ใช้อยู่โอเคเลย ท่านใดที่จะสั่งซื้อก็ทักทักไลน์มาแล้วกันครับ นี่ครับก็ ย้ำอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาฝังลึกอย่างที่เห็นตอนแรกนะครับฝังลึกเลยนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาวัด มาวัดค่ากันครับว่า กัดขาดไปแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเกิด วัดแล้วเขายังโอเคก็ถือว่า ผ่านนะครับเราก็มาซ่อมในเรื่องของ ตัว เรื่องของแรงดันไฟที่มันไม่ไม่เข้าจ่ายให้ตัวเครื่องนะครับเนี่ยก็เรียบร้อยครับ ตัดมาอีกทีนะครับผมก็ ล้างบอร์ดให้เขาครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สังเกตนะครับ เป็นสนมสนิมพวกนี้ครับ บอร์ด เอช ดี นะครับเนี่ยออกหมดเลยครับ นะครับใส่ปิ๊งขาวจั๊วะเลยนะครับ อ่ะ ก็ มาดูนะครับว่าตัวนี้มันจะแตกต่างกับคลิปที่แล้วที่เราซ่อม AJ นะเพื่อนครับ หลักการโครงสร้างของเครื่อง คล้ายกันแต่ว่ากรณีเสียต่างกันนะครับคราวที่แล้วคือเสีย เป็นการช็อตจากค่า C นะครับช็อตลงกาวนะครับเพื่อนครับเวลาช็อตลงกาวก็อย่างที่ผมบอกครับให้วัดค่าแตะที่ค่า C จับที่กาวตัวหนึ่งแล้วก็แตะที่ค่า C ครับ มิเตอร์ร้องไม่ขึ้นตัวเลขนะครับแสดงว่ามีการช็อตลงกาวนะครับแต่ตัวนี้กรณีนี้ครับ เราจับแล้วเมื่อกี้นะครับก่อนที่เราจะ มาเจอเรื่องของ ภาครับรีโมทมันมีปัญหานะครับ ปรากฏว่าตัวนี้มันไม่ได้ช็อตลงกาวนะเพื่อนครับไม่ได้ช็อตลงกาวครับขึ้นขึ้น ขึ้นค่าเป็นเห็นไหมโอ้ขึ้นเร็วนะครับเมื่อกี้ตอนแรกไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันฝุ่นเยอะสนิมเยอะนะครับ นี่ครับ ก็ ปรากฏว่าไม่ได้ช็อตลงกาวแสดงว่ามันต้องมีเรื่องของ ไอ ซี เสียนะครับ พวกค่า C ต่างๆไม่ได้เสียนะครับเพื่อนครับ ตัวนี้นะครับบอกเพื่อนไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิด กรณีที่ช็อตลงไม่ว่าจะเป็น ไอ ซี ที่มาจากโรงงานนะครับแล้วก็ ไอ ซี ประมวลผลอยู่ตรงจุดนี้นะที่เขา เป็นหัวใจหลักเลยนะครับตัวนี้ที่มีซิงค์อยู่นะครับถ้าเกิดช็อตพวกนี้นะครับ เพื่อนทิ้งได้เลยครับมันมันซ่อมไม่คุ้มครับมันไม่มันไม่มีขายด้วยครับต้องเบิกศูนย์อย่างเดียวนะครับพวกนี้ คือจะซ่อมไม่คุ้มนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะ ในที่นี้นะครับ กรณีที่ อะแดปเตอร์ใช้ได้ที่เราวัดแล้วนะเพื่อนต้องเช็คที่อะแดปเตอร์ด้วยนะครับกรณีที่อะแดปเตอร์มันใช้ได้แล้ว วัดแล้ว C ไม่ลงกาวเราก็ มาเช็คเรื่องของตัวปรับแรงดันไฟเพื่อนเห็นตรงจุดนี้นะครับเนี่ยตรงจุดนี้นะครับจะมี ตัว ไอ ซี แปดขานะครับ ปรับแรงดันไฟอยู่ตรงนี้นั่นเพื่อนครับตัวนี้ผมก็สันนิษฐานว่าตัวนี้น่าจะ มีปัญหานะครับเพื่อนครับซูมมองเห็นไหมครับ มองไม่เห็นนะเดี๋ยวชี้ ชี้นิดนึงนะครับนี่ครับ มองเห็นไหม นี่นะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับแปดขาตัวนี้นะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับขาหนึ่งมันอยู่อยู่ตรงจุดนี้นะเพื่อนครับขาหนึ่งอยู่ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ไล่ไปนะครับ แล้วก็ตรงกันข้ามจะเป็นขาแปดครับตรงกันข้ามนะครับ เรามาลองวัด ไอ ซี ตัวนี้ดูครับว่ามันเสียหรือเปล่าครับ โดยส่วนมากนะครับก็จะ เสียตรงจุดนี้นะแล้วเรื่องของตัวของ Family นะครับ ใช้ ไอ ซี ตัวนี้เสียนะครับ ให้เพื่อนๆวัดขาหนึ่งกับขาแปดนะเพื่อนครับขาหนึ่งกับขาแปดนะครับจิ้มไปอย่างนี้นะครับ ดูที่มิเตอร์นะมองไม่เห็นมิเตอร์อีกนะครับ เมื่อกี้ผมอธิบายเรื่องขาแล้วนะเพื่อนก็ วัดตามตามที่ผมพูดบอกก็ได้นะครับขาหนึ่งกับขาแปดนะครับ มันจะมีรอยบากอยู่ตรงจุดนี้อยู่แล้วนะเพื่อนนะ จะมีตุ่มอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนครับตุ่มตรงนี้คือขาหนึ่งนะครับทุก ไอ ซี ทุกอย่างเขาก็จะทำแบบนั้นนะครับ นี่นะเพื่อนครับ วัดแล้วมันไม่ขึ้นค่านะเพื่อนครับ เราก็ลองสลับ สลับนะครับ มันจะต้องขึ้นค่านะเพื่อนครับ นี่ครับวัดมันไม่ขึ้นค่านะเพื่อนครับ แสดงว่า ไอ ซี ตัวนี้เสีย อันนี้คือเป็นการวัดดีเสียธรรมดานะเพื่อนๆครับ นี่ครับเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ ไอ ซี ตัวนี้มันเสียนะเพื่อนครับเนี่ย ไอ ซี ตัวจ่ายไฟนะเพื่อนครับควบคุมแรงดันไฟของไฟ สิบสอง โวลต์ลงมาตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ เรามาดูว่า ไฟ สิบสอง โวลต์ตัวนี้มันไหลไปตรงไหนยังไงนะเพื่อนครับไม่เห็นเส้นเลยนะ ไม่เห็นเส้นเลยแล้วก็มาดูตรงจุดนี้ก็ได้ครับเพื่อนครับ นะครับ ตัวนี้จะมีตัว อพอ มาเขาจะวิ่งมาในลักษณะนี้นะเพื่อนครับเดี๋ยวผมจะชี้นิดนึงนะครับเพื่อนครับ นะครับ ก็จะมี C C อย่างที่ผมบอก C จะมี C คอมของ ตัวไฟ สิบสอง โวลต์ครับ C ตรงจุดนี้นั่นเพื่อนครับลองวัดดูหน่อยก็ได้ครับเพื่อนครับบางทีเพื่อนอาจจะมองไม่เห็นนะ C มันเล็กมันเล็กมากครับเพื่อนครับ เนี่ยเล็กมากนะเพื่อนครับ เห็นไหม อ่ะสลับนะครับมันขึ้นค่ามากค่าน้อยนะครับ C แบบนี้นะเพื่อนครับ ขึ้นค่ามากค่าน้อยนะครับเห็นไหมครับ แต่ว่ามันใช้ได้ครับเพื่อนครับ C วิ่งมาตรงจุดนี้นะเพื่อนครับก็จะเป็นตัวชุดกรองกระแสนะเพื่อนครับ แล้วก็มาจ่าย ให้มันเรียบนิ่งนะครับ แล้วก็มาจ่ายไฟให้ตัว ไอ ซี ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ไอ ซี ตัวเนี้ย ก็เสียครับเพื่อนๆครับพอมันเสียมันก็ ชุดการทำงานมันก็ผิดพลาดมานะครับเพื่อนครับ นะครับอาจจะเรื่องของจ่ายไฟไม่พอในการเสียในการเสียของตัวนี้นะครับ จ่ายไฟไม่พอหรือว่าจ่ายไฟเกินแต่ในที่นี้ มันก็จะมี C C ที่มันกรองกระแส ออกมา เพื่อที่จะไม่ให้ บอร์ดได้รับความเสียหายนะครับแต่สังเกตว่าเขาก็ทำดีพอสมควรนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าโครงสร้างของ ไอ ซี ที่เขาเป็นลักษณะนี้ครับเขาก็เลยใช้ใน ใช้ C เนี่ยเป็นตัวกรองกระแสอยู่ตลอดเราจะสังเกตนะครับ ไม่ว่าจะ ไฟเข้ากรองให้ตัวนี้นะครับ จากตัวนี้ ลด ค่าความถี่ลดแรงดันไฟโดยโดยตัว กรองกระแสตรงนี้นะครับกดลวดตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมากรองตัวนี้อีกนะเพื่อนนะครับ พอกรองตัวนี้กว่าจะมาถึงตัว ไอ ซี ตัวนี้นั้นเพื่อนครับเห็นไหมเขาจะเขาจะทำเป็นกระบวนการเข้ามานะครับ พอนั้นก็ไหลมาตรงจุดนี้จะมาให้ ไอ ซี ตัวนี้ก็ยังมีกรองกระแสอีกตัวหนึ่งนะครับก็ Family ก็ถือว่า ออกแบบโครงสร้างได้ดีพอสมควรนะครับครับนะครับ กรณีแบบนี้ผมก็คิดว่าตัวนี้ไม่ได้จ่ายไฟเกินแน่นอนครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับน่าจะ จ่ายไฟไม่พอมากกว่านะครับทั้งๆที่ไฟวิ่งมา สิบสอง โวลต์แต่ตัวนี้ จ่ายไฟไม่พอมันก็เลย drop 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 นะครับพอไฟไม่พอก็ไม่เปิดการทำงานนะเพื่อนๆครับ ไอ ซี พวกนี้ไม่เปิดการทำงานนะเพื่อนครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะ ตามข้อสันนิษฐานนะเพื่อนครับ ฉะนั้น เราต้องเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้ก่อนครับแล้วก็เดินระบบนะครับถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วระบบวิ่งเปิดมาจนถึงประมวลผลไฟติด ก็คือใช้ได้แค่นั้นเองนะครับถ้าเกิดเปลี่ยนตัวนี้แล้วนะครับ ไฟเข้าทุกอย่าง แต่ไฟไม่ติด นั่นแหละครับก็ค่อยมาเช็คในเรื่องของ ไอ ซี ตัว นี้เพื่อนเห็นไหม ไอ ซี ตัวนี้เป็นตัว ไอ ซี วงในนะครับเขาเรียกว่า ไอ ซี ที่มัน ไม่ได้เกี่ยวกับพวกภาค จ่ายไฟแล้วนะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับเป็น ไอ ซี ที่ ควบคุมแรงดันไฟมาจ่ายให้ตัว ไอ ซี ที่ฝังมาจากโรงงานที่ผมบอกนะครับ รวมถึง ตัวการการทำงานของหลอดไฟ ก็จะเป็นชุดคำสั่งมานะครับชุดคำสั่งว่าถ้าเกิดฉันทำงานปกติแล้วหลอดไฟตัวนี้ก็คือ ติดด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดบางรุ่นมันก็จะมีหน้าจอมันก็จะโชว์เป็นหน้าจอเป็นตัวเลขเป็นช่องขึ้นมานะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับการทำงานของเขานะครับครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก ไอ ซี Memory นะเพื่อนครับ นะครับ หน่วยความจำอะไรต่างๆที่เขาฝังไว้นะครับมาจากว่าให้เครื่องมันเป็นอะไรยังไงจำอะไรไว้เงี้ยเพื่อนครับเวลา เวลาบางทีเรากดรีโมทแล้วมันเข้าไปในเมนูบางทีมันอาจจะมีการตั้งค่าอะไรต่างๆนะพวกนี้ก็จะเป็น เป็นจำคำว่า ไอ ซี Memory ก็คือจำในสิ่งที่เราตั้งค่าไว้นะที่ user ตั้งค่าไว้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆครับคร่าวๆนะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้ดูนะครับเพื่อนครับ ส่วนเรื่องของเบอร์ ไอ ซี นะครับผมไม่แน่ใจว่า แต่ละรุ่นมันใช้เบอร์เดียวกันหรือเปล่านะครับ คือตัวนี้รุ่นนี้ก็รุ่นนี้ก็จริงครับแต่ว่า ฐานหรือว่าครั้งที่ผลิตอาจจะใช้ใช้ไม่เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ ตัวนี้ครั้งที่ผลิตมันอยู่ที่นะก็ดูเอาเมื่อกี้ผมแกะสติกเกอร์มาแล้วนะครับ ปีที่ผลิตนะครับ โอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าตัวนี้มัน มัน ใช้ ไอ ซี เบอร์นี้แล้วนะผมให้เพื่อนๆดูนะครับซูมเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับ มองเห็นนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนครับชัดเจนนะ เพื่อนดูตามนี้แล้วนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่แว่นนะก็เลยไม่กล้าบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะออกมาแล้วก็ไป ใช้แว่นขยายอีกทีหนึ่ง เอาก่อนที่ผมจะ ไปเปลี่ยน ไอ ซี เจ้าตัวนี้ก็ลืมลืมไปนะ ลืมตัวที่เรากำจัดสนิมตัวนี้ไปนะครับ ว่ามันขาดแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าสนิมเข้าไปเยอะนะครับเพื่อนครับ ในการวัด ตัวรับสัญญาณรีโมทดีกว่านะครับ ตัว ไอ อาร์ หรือว่าตัวรับสัญญาณรีโมทตัวนี้นะเพื่อนครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ก็จะสังเกตว่าก็จะมีสามขานะเพื่อนครับ ก็จะมีสามขานะ มองเห็นไหมนี่ครับ ขาหนึ่งขาสองขาสามนะเพื่อนแล้วเพื่อนๆคว่ำลงมาอย่างนี้นะเพื่อนครับ ผมจะคว่ำมาด้านนี้นะเพื่อนครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ อยู่ตรงจุดนี้นะ ตั้งไปที่ย่านวัดไดโอดตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ มันจะขึ้นค่ามากค่าน้อยนะเพื่อนครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ผม ผมจะจิ้มโดยเอามิเตอร์สีแดงก่อนนะครับ จิ้มไปตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ แล้วก็วัดขาที่สองนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอามิเตอร์สีดำนะครับ มาวัดขาที่สามนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ ขึ้นค่านะครับ ดูนะ ดูให้ดีนะ นะครับ ขึ้นค่านะครับ ฝั่งนี้ ขึ้นค่านะครับทีนี้สลับนะเพื่อนครับเอามิเตอร์สีดำมาแทนมิเตอร์สีแดงเมื่อกี้นะครับ แล้วก็วัดนะครับ นี่ขึ้นค่าน้อยนะครับเพื่อนครับ มันขึ้นค่ามากค่าน้อยอย่างที่ผมบอก เห็นไหมครับ แสดงว่าตัวนี้ยังใช้ได้นะเพื่อนครับ ไม่ขาดครับเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไปนะครับไม่งั้นเราต้องไปหามาเปลี่ยนอีกนะครับ นี่ครับ โอ้สนิมเข้ามานะ โอ้โห นี่เห็นไหมนี่ขาวจั๊วเลยนะ คืนที่แล้ว นี่ครับ ก็มีติดไว้ครับ สำหรับเพื่อนที่จะซ่อม พวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ หรือว่าไม่ไม่ใช้ซ่อมก็เอาไป ขัดเกี่ยวกับพวกรถหรือว่าอะไรต่างๆ ก็ถือว่าใช้ได้ดีครับ ไม่ต้องไปขัดอะไรแรงๆนะ เอาแค่เอาน้ำยาไปไปป้ายสนิมมันก็ออกก็ถือว่าโอเคนะครับยี่ห้อนี้ เอา ต่อไปมาเปลี่ยน ไอ ซี แล้วมาลองดูว่าไฟมันจะติดหรือเปล่านะครับ เอาเพื่อนครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยน ไอ ซี เรียบร้อยนะเพื่อนครับ หลังจากที่เปลี่ยน ไอ ซี อย่าลืมนะครับ ต้องล้างบอร์ดนะครับ ใช้น้ำยาใช้ทินเนอร์ล้างนะครับ หรือว่าใช้น้ำยา จากพวกอิเล็กทรอนิกส์ล้างนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะอ่ะมาวัดดูนะครับว่า ระหว่างที่เราเปลี่ยนได้รับความเสียหายหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ วัดขาหนึ่งกับขาแปดต้องขึ้นค่านะเพื่อนครับ เพื่อนดูนะครับ ขาหนึ่งกับขาแปดนะครับ ดูที่มิเตอร์นะครับ มันอาจจะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สลับสายนะเพื่อนครับ เพื่อนดูนะ สลับสายครับ จะต้องขึ้นค่าแบบนี้นะเพื่อนครับ นี่ครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ ขึ้นค่าแสดงว่า ไอ ซี มันใช้ได้แล้ว ทีนี้ผมก็จะ เสียบไฟแล้วครับเพื่อนๆครับ มาดูกันครับว่าเสียบไฟแล้วมัน เจ้าตัว หลอด แอล อี ดี ตัวนี้จะ ติดหรือเปล่านะเพื่อนครับ เราก็เสียบไปนะครับ ติดก็คือใช้ได้แค่นั้นเองครับ ไม่ได้มีอะไรอันนี้ครับเพื่อนครับ ติดแล้วครับ เห็นไหมครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ เสียที่ตัว ไอ ซี ควบคุมแรงดันไฟตัวเดียวนะเพื่อนครับถือว่า ใช้ได้นะครับนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างได้ดีครับแต่ละช่วงเห็นไหม ไฟวิ่งมานี่มีกรองนะครับไม่ว่าไฟจะเกินแค่ไหนตัวนี้ก็คือจะกรองกระแสมาเรื่อยๆครับ อันนี้ครับก็ถือว่าผ่านนะเพื่อนครับ นะฮะแล้วก็ประกอบแค่นั้นเองครับเพื่อนๆครับ นี่ครับก็เอาบอร์ดใส่เข้าไปนะครับไม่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 ต้องขันน็อตอะไรเพื่อนครับมัน เขาออกแบบมาลักษณะนี้ครับก็เป็นกิฟต์อยู่แล้วครับนี่ครับอ๋อ ลืม เจ้าตัว กรองสัญญาณเมื่อกี้นะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็ประกอบเครื่องเรียบร้อยนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะเพื่อนครับ นี่ครับ นะครับ ไฟแสดงสถานะนี่ก็หมายความว่าชุด ไอ ซี ที่มันอยู่ตรงซิงค์เนี่ยนะครับประมวลผลเรียบร้อยผ่านการทำงานนะครับก็จะแสดงออกมาในลักษณะของหลอด แอล อี ดี ตรงนี้นะเพื่อนครับนี่ครับถ้าเกิดเป็นรุ่นมีหน้าจอก็จะแสดงออกมาเป็นหน้าจอนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ ถือว่าใช้ได้แล้วครับเพื่อนครับนี่ครับสำหรับการซ่อมกล่องดิจิตอลของ Family นะเพื่อนครับ ง่ายๆนะครับเพื่อนลองทำตามเลยนะเพื่อนครับชอบก็กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามช่องครับขอบคุณมากครับ